วันที่เราไม่เหลืออะไร คือวันที่เราได้เห็นอะไร คนที่ยังมีครบแทบจะไม่รู้สึกอะไรกับประโยคนี้ แต่คนที่เคยก้าวผ่านคำว่าชีวิต จากเคยมี เคยได้ เคยเป็น แล้ววันหนึ่งแทบไม่เหลืออะไรสักอย่าง แม้กระทั่งกำลังใจให้กับตัวเอง มันเศร้ามากนะ ความรู้สึกโดดเดี่ยวสิ้นหวัง ท้อแท้ หดหู่ เศร้า เหงา เซ็ง หมดอะไรตายอยากนี้ เลี้ยวหาใครสักคนไม่มี เป็นความรู้สึกแย่ที่อยากจะบรรยายมันออกมาให้หมด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษแลกมา แต่ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะได้เท่าเทียมกัน และคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องอยู่คนเดียวให้เป็น ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ และรักตัวเองให้มากพอ แม้วันหนึ่งไม่มีใครรักเรา ยังเหลือตัวเราที่ยังรักและต้องการตัวเราที่สุด เพราะไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องราวที่ก้าวผ่านยากที่สุด สุดท้ายก็มีแค่ตัวเราที่ต้องผ่านไปให้ได้ แล้วเมื่อผ่านไปได้ คุณจะรู้ว่าคนที่ยังอยู่สำคัญมากกว่าคนที่หายไป แน่นอน แล้วเมื่อนั้นคนที่หายไป อยากเดินกลับมาอีกครั้ง เขาจะทำให้เรารู้ว่าชีวิตเราไม่จำเป็นต้องมีเขาเหล่านั้นแล้วก็ได้ จากมิตรสนิทจะแปรเปลี่ยนเป็นศัตรู จากคนที่ไว้วางใจจะกลายเป็นคนที่ฆ่าเราให้ตายทั้งเป็นอย่างเลือดเย็น จากคนที่เอ็นดูเราจะเปลี่ยนเป็นเจ้าหนี้ที่ตามจองร้างจองผลาญไม่เลิก จากเพื่อนสนิทจะเปลี่ยนเป็นคนที่เฉดหัวเราทิ้ง ในวันที่เราไม่มีผลประโยชน์ให้ตักตวง จากคนเคยรักจะเปลี่ยนเป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตามชีวิตเราไม่เลิก คนบางคนยิ่งเราให้ค่ามากเท่าไหร่ เราย่อมเจ็บปวดมากเท่านั้น แต่กับคนบางคนเขาไม่ให้ค่าเลย ไม่เห็นคุณค่าเท่าไหร่ กลับคือคนที่อยู่เคียงข้างเราไม่เคยหนีหายไปไหน แม้ใครๆจะทอดทิ้งเราไปจนหมดสิ้น ลองล้มดูสิ แล้วจะรู้ว่าใครเป็นมิตรแท้หรือมิตรเทียม ลองไม่มีดูสิ แล้วจะรู้ว่าใครรักเราจริงหรือแกล้งรัก ลองหมดผลประโยชน์ดูสิ แล้วจะพบกับคำว่าไม่เหลือใครชีวิตก็เท่านี้เอง ทุกสิ่งในโลกไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนตลอดเวลา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ให้ดูความรู้สึกของตัวเราเอง วันนี้กับเมื่อวานก็ยังต่างกันเลย วันนี้กับพรุ่งนี้ก็ย่อมต่างกัน ชั่วโมงนี้กับชั่วโมงที่แล้วก็ต่างกัน นาทีนี้กับนาทีที่แล้วก็ต่างกัน ทุกสิ่งทุกอย่างจึงไม่มีอะไรคงอยู่ได้ตลอดไป ความสุขก็เช่นกัน ความทุกข์ก็เช่นกัน ธรรมชาติมันเป็นของเช่นนั้นเอง จงรักและเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆ ไม่มีอะไรที่ขาดไป แล้วทำให้คนเราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ นอกจากลมหายใจของเรา หาใช่ลมหายใจของคนอื่น ขอขอบคุณบทความนามบุญเห็นทุกข์เห็นธรรมจาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ